ครับสวัสดีครับวันนี้รายการส.เกษตรวันหยุดพาทุกท่านมาพบกับ การเอาปาล์มนะครับมาส่งที่โรงปาล์มครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่โรงปาล์มสุขสมบูรณ์นะครับอยู่ที่อำเภอบ้านม่วงจังหวัดสกลนครนะครับซึ่งเป็น โรงผลิตปาล์มที่ค่อนข้างจะใหญ่ที่สุดในเขตภาคอีสานตอนบนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูวิธีการนะครับว่าเมื่อปาล์มมาจากลานแล้วเนี่ยหลังจากนั้นในส่วนลานก็ขนต่อมายังโรงปาล์มน้ำมันเพื่อที่จะหีบแล้วก็ทำให้เป็นผลิตภัณฑ์ น้ำมันหรืออะไรแล้วแต่นะครับทีนี้เรามาดูนะครับ ตอนนี้ก็คือตรงนี้พอรถขนขึ้นมานะครับหลังจากที่รถช่างเสร็จแล้วเนี่ย ก็จะ วิ่งขึ้นมาตรงนี้นะครับเพื่อที่จะขึ้นดัมนะครับ
น้องไปเคลียร์ร่มได้เลยหรือวะ
ครับหลังจากที่รถแต่ละคันเนี่ยมาเทลงนะครับก็จะผ่านการตรวจสอบคุณภาพของทลายปาล์มที่เอามาส่งนะครับตรงนี้ก็จะเป็นตัวเลขที่บอกนะครับว่ารถแต่ละคันเนี่ยที่ขนปาล์มเข้ามาเนี่ย จะมีเปอร์เซ็นต์คุณภาพกี่เปอร์เซ็นต์นะครับอย่างกรณีนี้นะครับของพี่อำนวยนะครับ เปอร์เซ็นต์คุณภาพอยู่ที่ 80% นะครับ 80% นี่เยอะไหมครับเนี่ย
สุดยอดครับ
สุดยอดนะครับค่อนข้างจะเยอะนะครับ 80% นะพี่เขาบอกว่าเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นรถแต่ละคันที่ขนมาก็จะถูกตรวจสอบเปอร์เซ็นต์ซึ่งเปอร์เซ็นต์ก็จะมีผลต่อราคาปาล์มด้วยนะครับ ขนาดของปาล์มที่ได้ 100% นะครับก็คือเปอร์เซ็นต์คุณภาพได้ 100% นะครับจะสังเกตว่า ทำไม 100% ครับของคุณลุงโอ้โหหัวใหญ่ครับลูกใหญ่
ไม่ใช่หัวใหญ่มันสุกลูกเท่าๆเกือบเท่าๆกัน
อ๋อทลายใหญ่แล้วก็สุก
เท่าๆกัน
เท่าๆกันสุกสม่ำเสมอ 100% นะครับ
100% นี่ก็สุกแบบ สุกแบบที่ว่าไม่เสียนะ
สุกไม่เสียเลยสุก
มันเอาพอดีด้วย
ใหญ่แล้วก็ลูกโตสุกดีสุกสม่ำเสมอ ครับนี่คือในส่วนของผลิตภัณฑ์ ปาล์มหลังจากที่ตัดจากต้นนะครับแล้วก็เกษตรกรเอาไปส่งที่ลานเทปาล์มตามแต่ละที่นะครับหลังจากนั้น ลานเทนะครับก็ขนมายังโรงปาล์มน้ำมันนะครับโรงปาล์มน้ำมันสุขสมบูรณ์นะครับอยู่ที่อำเภอบ้านม่วง ตรงนี้จะเห็นว่ามีทลายปาล์มนะครับกองอยู่เต็มเลยนะครับซึ่งก็มาจากหลายๆที่อย่างเมื่อกี้นี่ก็พบว่ามาจากสกลนครนะครับซึ่งห่างจากนี่ประมาณ 300-400 โลนะครับ ก็เอามารวมไว้ตรงนี้ นี่คือในส่วนที่ พอเทปาล์มเสร็จนะครับหลังจากนั้น ตรงนี้นะครับพามาดูนะครับก่อนที่จะพอเราเทปาล์มเอาปาล์มเทตรงนี้แล้วเนี่ย พอตรงนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนเนี่ยครับ ปาล์มที่ถูกหลังจากปาล์มที่เทลงตรงนี้แล้วก็จะถูกกวาดลงไปข้างล่างนะเพื่อที่จะเข้าสู่กระบวนการ คัดแยกนะครับแล้วก็กระบวนการหีบให้เป็นน้ำมันแล้วก็คัดแยกไปใช้งานตาม วัตถุประสงค์ของแต่ละส่วนนะไม่ว่าจะเป็นไปทำน้ำมันปาล์มน้ำมันพืชอะไรก็แล้วแต่หรือไปทำน้ำมันดีเซลนะครับ ก็ก่อนจะไปตรงนั้นก็คือปาล์มทลายปาล์มสดเนี่ยจะถูกเอามาคัดแยกตรงนี้นะครับ ครับเดี๋ยววันนี้รายการส.เกษตรวันหยุดพาทุกท่านมาพบกับ
ผมเกรียงศักดิ์สมประดิษฐ์ครับ
คุณเกรียงศักดิ์นะครับ ก็เป็นผู้จัดการในส่วนของ สุขสมบูรณ์ปาล์มน้ำมันอยู่ที่อำเภอบ้านม่วงนะครับ
ครับ
คุณเกรียงศักดิ์ครับไอ้ตรงนี้ก็คือ ช่วยเล่าความเป็นมานิดนึงนะครับ ว่า โรงงานตรงนี้ตั้งมานานยังครับ
โรงงานตรงนี้ของเราก็คือต้องย้อนความไปถึงชลบุรีที่หนองใหญ่
ครับ
ว่าเราได้มาส่งเสริมทางเกษตรกรทางภาคอีสาน
ครับ
เมื่อหลายสิบปีที่แล้ว แต่ณปัจจุบันนี้ก็คือเราขึ้นมาตั้งโรงงานแล้วก็เปิดรับซื้อ
ครับ
เพิ่งเปิดรับซื้อวันแรกคือ 5 ตุลา 62 จนมาถึงปัจจุบันนี้
อ๋อยังไม่ถึงปี
แล้วก็ครับยังไม่ถึงปีครับ แล้วก็เริ่มให้เกษตรกรส่งเสริมให้เกษตรกรตัดปาล์มสุก
ครับ ครับ
แบบคุณภาพเลย เราก็จะให้ราคาคุณภาพเหมือนกัน เพื่อมาส่งที่โรงงานเราให้ได้เปอร์เซ็นต์เต็มที่อย่างเงี้ยครับ
ครับ วันหนึ่งนี่ก็คือมีเกษตรกรมาส่งปาล์มนี่ประมาณเท่าไหร่นะครับ
ปัจจุบันนี้เกษตรกรบางส่วนที่เขารู้เขาก็มาเนี่ย ตอนนี้อยู่ประมาณสัก40-50
ครับ
40-50 ราย
อ๋อ40 ถึง 50ราย
ครับเป็นเกษตรกรรายย่อยซะส่วนใหญ่
รายย่อย
ครับ แล้วก็ลานเทที่ลานเทขนาดกลาง
ครับ
ขนาดเล็ก
ครับ
ครับที่มาส่งเรา
เพราะเมื่อกี้นี้เท่าที่รู้คือมีลานที่มาค่อนข้างจะไกลก็คือมาจากยโสธรที่คุยเมื่อกี้แสดงว่ามาไกลเหมือนกันประมาณ300-400
ครับ ครับ ใช่ใช่ครับใช่ครับ
กิโลเมตรนะครับ สำหรับกำลังผลิตนี้ วันหนึ่งนี่ใช้ตัน
ณปัจจุบันตอนนี้อยู่ที่กำลังผลิตอยู่
สูงสุดนี่ครับ
ประมาณ 40-50 ตันต่อชั่วโมง
40 ถึง 50 ตันต่อชั่วโมงแสดงว่าวันหนึ่งนี่ประมาณ 400-500 ตันสบายนะครับ
สบายครับ ครับ ครับผม
แล้วก็ในอนาคตน่าจะมีการขยายตัวเพิ่มขึ้นนะ
ใช่ครับก็คือเรามีตรงนี้ก็คือลานเทหนึ่งเราเรียกว่าลานเทหนึ่ง
ครับ อ๋อครับ
ลานเทหนึ่งก็จะมาสามารถรองรับปาล์มได้ประมาณวันละ1,000 ตัน
ครับ
แล้วก็จะมีลานเทสองซึ่งที่มีองค์พระพุทธรูปอยู่ตรงนู้นครับ
อ๋อฝั่งนู้นจะเป็นลานเทสอง
แต่เราก็คือรอให้ตรงนี้เต็มก่อน
อ๋อแสดงว่ากำลังผลิตยังเหลือ รอ
รอ
รอรับในส่วนของปาล์มเข้ามา
รับได้ อาจจะไปถึงวันละประมาณสัก ชั่วโมงละประมาณสัก120 ตันต่อชั่วโมงอย่างเงี้ยครับสบายสบาย
ครับ ครับ
ก็คือกำลังผลิตของเราคือเพิ่มตามปริมาณของผลผลิต
ครับ ครับ
ครับผมของเกษตรกร
อยากให้ท่านฝากอะไรถึงเกษตรกรที่ปลูกปาล์มหน่อยครับว่า
ก็ ถ้าเกษตรกรที่ต้องการมาขายกับทางสุขสมบูรณ์เรา
ครับ
ขออย่างเดียวครับเป็นปาล์มสุก ปาล์มดิบเราไม่รับซื้อ
ครับ
สุกทุกทลายเราจ่ายราคาเต็มครับ
ครับ
ตัดปาล์มสุกขายปาล์มสดได้มีคุณภาพได้ราคาครับ
ครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับครับ
ขอบคุณครับ